อืม เยอะๆเลย
มีชั้นในก็
ช่วยกันนับซิได้กี่เหรียญ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งร้อย
ไอโอมอย่า
จะเสียงดัง
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อย่าดิ
หนึ่ง
สาม
สอง
เฮ้ยไม่ต้องนับ
จะนับ
ช่วยกันสรุป
หนึ่ง สอง
สิบอันแล้วก็กองไว้
สาม สี่สิบสิบอันกองเลยเหรอ
สิบโอเคร้อยอันอยู่ตรง นี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อาจจะเป็นพันอัน อันนี้ร้อยแล้ว
เจ็ด แปด เก้า สิบ
วางไว้ตรงนี้